สวัสดีครับมาเรียนกันต่อนะครับ ก่อนหน้านี้เรา พูดเรื่อง เวกเตอร์ ที่เท่ากันแล้วก็เป็นนิเสธกันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดู การบวกเวกเตอร์นะครับ การบวกเวกเตอร์นะครับ ถ้าเรามีเวกเตอร์สองอันนะครับมีเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นะครับ เวลาเอาเวกเตอร์มาบวกกันนะครับให้เอา ถ้า u บวก v ให้เอา หางให้เอาจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ v มาต่อที่จุด สิ้นสุดของเวกเตอร์ u นะครับแล้วเวกเตอร์ผลบวกเวกเตอร์ก็คือเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นของ u ไปหาจุดสิ้นสุดของ v นะครับดูตัวอย่างนะครับ สมมติว่า u ของเราแบบนี้นะครับ v แบบนี้นะครับ อ่า u บวก v ของเราก็คือตัวนี้นะครับ อ่าดูนะครับ เวกเตอร์ u มาทางนี้ใช่ไหมครับ เวกเตอร์ v มาทางนี้ u บวก v ก็คือเริ่มต้นตรงไหนนะครับแล้วก็ไปสุดท้ายนะครับ หลักการก็คือให้เอา หางมันมาต่อกับหัวนะครับแบบนี้ เวกเตอร์ v เวกเตอร์ u ต่อไปเป็นตัวอย่าง การบวกเวกเตอร์นะครับ มีจุด A จุด B จุด C นะครับ เวกเตอร์ เอ บี เวกเตอร์ บี ซี นะครับ จะได้ว่า เวกเตอร์ เอ ซี คือผลบวกของเวกเตอร์ เอ บี กับเวกเตอร์ บี ซี นะครับ เอ ซี เท่ากับ เอ บี บวก บี ซี ถ้าสมมติว่ามีจุดเยอะกว่านี้นะครับ รูปนี้นะครับก็จะได้ว่า เวกเตอร์ เอ อี นะครับ เท่ากับ เอ บี บวก บี ซี บวก ซี ดี บวก ดี อี นะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับถ้ามันเป็น หางต่อหัวแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็ให้ ลากจากจุดเริ่มต้นมาหาจุดสุดท้ายนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็น ข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกต ให้ u v เป็นเวก เตอร์ใดๆนะครับ จะ ได้ว่า u บวก v เท่ากับ v บวก u นั่นคือ เวกเตอร์มีคุณสมบัติในการสลับที่การบวกนะครับ เราดูรูปประกอบนะครับ ถ้าเรามีเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v หน้าตาแบบนี้นะครับ เวกเตอร์ v โอเค ถ้าเรามีเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v แบบนี้นะครับ ดู u บวก v อย่างนี้ครับ จะเห็นว่า u บวก v กับ v บวก u เท่ากันนะครับ ถ้า u บวก v ก็คือเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นของ u ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาจุดเริ่มต้นของ v มาต่อท้ายที่หัวลูกศรของเวกเตอร์ u นะครับ ไปที่จุดสุดท้าย u บวก v ก็ได้เวกเตอร์สีแดงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมาดู v บวก u บ้างนะครับ ก็จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ v นะครับนี่จุดสุดท้ายของเวกเตอร์ v เราก็เอาจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ u มาต่อที่จุดสุดท้ายของเวกเตอร์ v แบบนี้นะครับอ่าจบตรงนี้ เวกเตอร์ v บวก u ก็จะเป็นเวกเตอร์สีแดงนี้เหมือนกันนะครับ ข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีเวกเตอร์อยู่สามอันนะครับ เราจะได้ว่าเราสามารถ เปลี่ยนกลุ่มการบวกได้นะครับ เวกเตอร์มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนกลุ่มการบวก ทางซ้ายนะครับ เราเอา u บวก v ให้เสร็จก่อนนะครับ ได้เวกเตอร์อะไร ก็เอาเวกเตอร์นั้นมาบวก w นะครับ แต่ฝั่งนี้ เอา v บวก w ให้เสร็จก่อน แล้วก็ ค่อยเอามาบวก u นะครับ อ่าเรามาดูรูปประกอบนะครับ สมมติว่าอันนี้เป็น u นะครับ u อันนี้คือ v อันนี้คือ w อ่าทำแบบแรกก่อนนะครับ u บวก v ก่อน u บวก v ได้ตัวนี้นะครับ อ่าสีเขียวนี่คือ u บวก v เราก็เอาสีเขียวไปบวก w อีกทีใช่ไหมครับ มันต่อหางต่อหัวกันอยู่แล้วก็ก็ได้เส้นสีแดงนี่เลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดู v บวก w ก่อนบ้างนะครับ v บวก w ได้ตัวนี้นะครับ v บวก w ก็ทีนี้เราเอา u มาบวกกับ v บวก w นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้บวกกับตัวนี้ก็ได้เส้นสีแดงเหมือนกันนะครับ เท่ากัน แสดงว่าเราจะทำคู่ไหนก่อนก็ได้นะครับ